สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูฟักทองผัดไข่เจนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับก็จะมีฟักทองครับ เต้าหู้ถั่วเหลืองแล้วก็ใบโหระพาครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นเตรียมวัตถุดิบกันเลยครับ ก็นำฟักทองของเรานะครับมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ เพื่อที่จะเตรียมนำไปผัดครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตั้งกระทะกันเลยครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยครับ เมื่อน้ำมันเราร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปผัดได้เลยนะครับ เราก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ผัดประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปได้เลยครับ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ พอเราเติมน้ำลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาครับ เราก็จะใส่น้ำลงไปเพื่อจะทำให้ตัวฟักทองนั้นนิ่มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นิ่มทั่วกันด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราก็มาเปิดฝาเช็คดูกันครับ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเพื่อนๆก็มาเช็คดูอีกทีได้นะครับ เราก็ใช้ระดับไฟเป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางครับ ถ้าเกิดมันยังไม่นิ่มพอเราก็ปิดอีกรอบหนึ่งนะครับพอเราเปิดมาในรอบที่สามก็โอเคแล้วนะครับ ฟักทองเราก็นิ่มได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันในขั้นตอนต่อไปครับ ก่อนปรุงรสชาติก็เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะแห้งจนเกินไปนะ ตามด้วยเต้าหู้ถั่วเหลืองครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ไว้เลยครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นเราก็ตีให้มันเข้ากันกับฟักทองที่เราผัดครับ นี่ครับ ทำแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เราก็ปรุงรสชาติได้เลยนะครับ วัตถุดิบอย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็เป็นซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ดูครับเต้าหู้ถั่วเหลืองเหมือนไข่ขาวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ รสชาติที่ได้นะครับก็ไม่ต่างกับการผัดที่ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ไข่นะครับ บอกเลยว่ารสชาติอร่อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ พอเราผัดจนเครื่องปรุงเข้าที่แล้วก็ใส่เป็นใบโหระพาในขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็ผัดให้ใบโหระพาเราสลดลงแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูฟักทองผัดไข่ แบบเจนะครับเพื่อนๆดูน่ารับประทานมากๆนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับฟักทองมันแล้วก็หวานดีมากๆครับทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆครับเพื่อนๆสำหรับเมนูเจนะครับผมก็ฝาก ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับสำหรับคนที่ทานเจหรือทานมังสวิรัติก็นำไปทำได้นะครับเพื่อนๆและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ